บัดนี้ ชุลีก่อนก้มกราบไหว้ คุณพระไตรผู้ปกเกตข้าน้อยขอเทศแลถวายไทยหลวงพ่อพรหม สมกิจธรรมบำเพ็ญผลกุศลบ่มบารมีสมความดีมันโอบรม ประเพื่อนพรหมจรรย์มุ่ง สมบำรุงพระเน้นคำพระอารามสงบเด่นสมเป็นพระมหาเถรทรงอยู่เย็นในห่มปองประคองให้ห่วมสมาน สมแก่บารมีทานสมพานเอกงานประจักษ์สมศักดิ์ศรีสังฆคุณ วิบุญธรรมดำรงไว้ สมศีลกายวาจาเกียงความเที่ยงตรงเสมอทา สมความหูสมปัญญาพัฒนาให้หุ่งเหลี่ยมเขี้ยมกุ้งกวางพระนคร สมสมาธิบ่หอนสงบพรกิเลสหมองสมมุมคล่องแผ่นกาสาผู้บูชาได้ผลกลม สมแก่พรหมวิหารห้องสถิตครองวิหารใหญ่สมเอกอุดอรุณไทย ให้สืบคล้องคงต่อเนื่องหุ่งเฮืองฟ้ารัฐโกสินทร์ สมพระศาสตร์ปราดบ่สิ้นสุวรรณทินไตรสิกขา สมสถาปนาโพธในยศสัทธาไทยสมวินัยหักษาพร้อมน้อมกราบคุณไพศาลใหญ่สมเกียรติแก้วทักษิณัยเป็นห่มใสใบนาภูมิ สาขาตัว มูสกุล นั่นดอกนาม พอ พระภูมิ โอ้ โอ้ นอง